ฮัลโหล ฮัลโหล
เว้าไหมเว้าไหม
เอาเป็นไงครับเป็นไงครับ
เว้าไหม
บ้านไม่
<laughs> ปาดคือขังแท้
โอ้ขออนุญาตบัตรคำเด้อ จังได้กับมือนี่มือสันวันดีมือวันเกิดไม่ใช่กบ มือไล่สดอีพีพิเศษวันที่สี่อย่าให้มีอุปสรรคอะไรเด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ เฮเฮ โฮ ฮอ
มาแล้วมาแล้ว เครื่องเสียง
ไฟด้านหลังแสดงว่าไฟไฟในบ้านบ่ทันได้ติดอันนั้นไฟนักดนตรีย้ายเลยครับย้ายปลั๊กเลย ย้ายปลั๊กเพราะไฟบ้านตอนนี้ มาแต่ไฟดนตรีนี่นี่ไม่เห็นปะ เซตไม่ไม่ไม่อย่างไรแม่ใครว่าท่านได้เปิด มาแต่ดนตรีนะครับอันนี้ใช้เครื่องปั่นย้ายเลยครับย้ายเลย โอ้ เหตุการณ์ว่าขาดคิดแล้วไม่ใช่กบเจ้า ประธานพี่น้องประธานอภัยพี่น้องที่อยู่ในไลน์เด้ออันนี้เบิ้งจะภาพไปก่อนก็ได้ครับเสียงจังว่ากัน นะครับเสียงจังว่ากัน โอ้ยงานใกล้ใกล้สีเลี้ยวแล้วเนาะก็บ่ให้มันแล้วเนาะ เหลืออีกอึดใจเดียวเนาะอาจารย์เนาะ อดเอาเด้อทีมงานสุขุมทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
แม่ไข่ยังไม่มาเลย
อ่า เห็นแม่ใครไหมวะนั่น มานี่สตาฟครับสตาฟมาย้ายปั๊บไหนเห็นมั้ยน่ะ มันก็ได้ติดอยู่ มันมีแต่นักดนตรีหมายถึงว่า ไฟตอนนี้ ถือว่าเป็นการซ้อมนะครับเป็นการซ้อม อันนี้คือเป็นการซ้อมนะครับ เหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นสำหรับหมอลำเกือบทุกวง นะครับทำยังไงเราจะแก้ไขปัญหา เรื่องพวกนี้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไฟบ้านไม่มา ก็ไฟเครื่องปั่นไม่มีปัญหา ขอบคุณทีมงานเครื่องปั่นนะครับอ่าช่วยกันวันนี้ นะครับมาจากพยัคฆภูมิสัย
นะคะพี่น้องนะคะไอ้ไฟ
โดยทีมงานของเสียนัท นะครับ
ตัดค่ะ
จอบฟอนหน่วยที่สามก็มาช่วยกันขอบคุณมาก
ไฟตัดเบิดสำนักงานเลยค่ะ มีแค่ไฟเวทีนะคะที่เสียบจาก
นะครับ
อ่าเครื่องปั่นนะคะ
อ่าสตาฟเดี๋ยวเปลี่ยนปลั๊กไฟเลยนะครับไม่เป็นไร เอาลงด้วยช่วยกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีนะครับตอนนี้โอ้วันนี้สังกะสีแตกเลย <laughs> สังกะสีแตก ยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิกวันนี้เต้ยลายาวๆยกหนึ่งนะครับ เราถึงจะเลิก นะครับพอดีพองาม นะครับเต้ยลายาวๆเพื่อเป็นอมอบเป็นความสุขให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ นี่คืองานของเรานะครับ หลังจากนะครับเต้ยลาเสร็จอย่าเพิ่งลงเวทีนะครับพ่อขอพูดสิบนาที นะครับ พี่น้องไปดูแลมิกดีที่สุดเลยตอนนี้ ถ้าไปดูแลระบบมิกจะดูแลจะโอเคเลย
นะคะ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง อ่า ไฟดับนะคะ ไฟดับเบิดสำนักงานเลยนะคะ
ฟอนดูแม่ฟอนดู ฟอนดูฟอนดู <laughs> ฟอนให้เบิ่งแหน่
เดี๋ยวเขาเขาลงมาสันหลังเราเด้อเดี๋ยวแดนเซอร์ก็จะได้ลงมา
มันมากับสีเขียวค่ะ
แต่สองงานครับ ขอบคุณทุกๆแผนกนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เกือบพันท่านวันนี้ ที่อยู่ในกลุ่ม ไม่มาแล้ว
ฉี one two ฉีเฮเฮ
เช็ค
ฮ่า มาแล้ว
เช็คเช็ค
มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงท้ายนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ เอาขึ้นไป
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ไฟดับทั้งบ้านเลย
ไฟไฟดับทั้งหมู่บ้านครับตอนนี้เลี้ยวเข้าไปมืดเบิดเลย
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ก็แสดงว่า
พอดีว่าตอนนี้เราเราใช้เครื่องปั่นไฟ
ครับ
นะคะ อ่า
ประธานอภัยพี่น้องเด้อเป็นยังไงครับทีมไลฟ์โอเคยังเสียงไปยังครับ มายัง ทีมไลฟ์
ไลฟ์ไม่ได้ตัด ไลฟ์ไม่ได้ตัด
ไหลไม่ตัดแต่พูดออกไปไม่ใช่ว่าเสียงมีไหมครับ มาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วงท้ายนะครับสวัสดีพี่น้อง สุขุมสุขคนเด้อ นะครับอีกรอบนึงครับช่วงท้ายแล้วประธานอภัยพี่น้อง นะครับเมื่อกี้ ระบบไฟฟ้าทำให้ นะครับ บางสิ่งบางอย่างอยู่บนเวที ได้ยุติลงประธานอภัยพี่น้องแต่ว่าเครื่องปั้นตอนนี้ก็ทำงานปกตินะครับ เอามาใหม่ลูกๆทุกคน นะครับเมื่อกี้เราอวยพรวันเกิดให้แม่กบแล้วเป็นไงมา เรียบร้อยยังลูก เรียบร้อยไปเอาอยู่ดีไม่แห้ง
แค่อยากเดี๋ยวเขาจังปาด
ไม่ใช่แม่กบคนเดียวนะครับแล้วก็ เพชรทุกเม็ดอยู่ในทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน มีความสำคัญหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
มีความสำคัญหมดนะครับขอให้ทำดีขอให้อดทน ขอให้ อดทน และเข้าใจว่าพ่อกับแม่ทำอะไร สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่ง ถ้าใครอดทนได้ผมบอกเลยครับ
มาบอกแต่คนอดทนย่ามใดก็บอกแต่คนอดทนอืมถ้าเทียมข่อยบ่อดเด้ข่อยมาหาเงินเด้ข่อยบ่ได้หาแนวม่วนเด้เนาะพี่น้องเฮา
อืม
อืม
เอามา
ค่ะ
สักวันหนึ่งก็จะเป็นของพลพเอาเชิญลูกช่วงนี้นะครับขออนุญาตบัตรคำก่อนอื่นก่อนจากเตล่านะครับฝากพี่น้องเด้อขอบคุณนะครับทีมงานทุกแผนกขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับทุกชีวิตทุกท่าน
เพชรลำเพลินแบนหรือเปล่า
นะครับ คงจะเป็นเพชรลำเพลินแบน
ส่วนๆได้พี่น้องเฮา
ในไม่ช้านะครับนี่ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงนะครับที่ดูแลสาวช่างคมนะครับเมื่อนี้ให้เครดิต
ใช่ใช่ใช่ อืดบ่นี่
นะครับ ที่จะ
มวนขนาด
ร่วมเดินทางแล้วก็ขอบคุณทีม Sound and Light นะครับทีมทีมไลฟ์สดนะครับอินดี้สมาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เดินทางไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทีมงานนะครับกราฟิก แอล อี ดี แล้วก็ไฟแสงสีพ่อสายยันนะครับน้ำพองโอเคครับนะขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ นะคะ
และก็พี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
หลายๆคนหลายท่านสตาฟคอนวอยพนักงานพ่อครัวแม่ครัวแล้วก็เพชรทุกเม็ดของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับนี
ส่วนๆจะคล้องลูก่นะคะสักวันหนึ่งลูกสักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโต
ขอบคุณทีมงานนะครับแดนเซอร์ทุกชีวิตทุกดวงใจโดยการนำของครูจุกนะครับสายจวดวันนี้ขอบคุณนะครับทีมผู้บริหารที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวิทูลสายจวดแล้วก็ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็เมพรเพลดีผิดพลาดประการใดนะครับกับประธานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเด้อเฮากสิคอยพัฒนาบ่ว่าสิเป็นรูปแบบบ่ว่าสิเป็นการแสดงพัฒนาองค์กรไป
ค่ะ
นะครับเพื่อมอบเป็นความสุขของพี่น้องนั่นแหละหลายสิ่งหลายอย่างผลงานแม่นครับ
ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พาลูกๆเดินไปข้างหน้าสืบสานวัฒนธรรมหมอลำเพลินให้อยู่คู่คนอีสานซัวลูกซัวหลานสืบไปพี่น้องเฮา
แมนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี หน้าเวทีทุกท่านเด้อพี่น้องทางขอนแก่นน้ำพี่น้องทางหลาย
ขอบคุณค่ะ
หลายคนหลายท่านเอาช่วงนี้ก็คงสิได้เวลาเนาะเต้ยเย้าๆอีกยกหนึ่งมอบเป็นความสุขให้พี่น้องได้เบิ่งกับบรรยากาศเต้ยล่าลำเพลินมวลๆอีกยกหนึ่งจวดจากฟาดบึ้มขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่กาโดนะครับขอบคุณของขวัญหนักๆจากทีมพ่อบานใจกล้าค่ะ ขอบคุณน้องเต้นะคะเค้กสวยๆจากพี่แอร์ขอบคุณแม่ตุ้มเค้กสวยๆขอบคุณลูกๆทุกคนที่ให้ความรักความแพงแม่กบค่ะพอกันได้ไรเดือนหน้าเฮาเจอกัน
อันนี้แนมเห็นว่าเบอร์ถึง ใจแห้งตึมขาเนื้อหา แล้วฝากเสียงตาม ลงมา อยากข่าวข้าง ผู้เคย ซึม และจำบ่ลืมแต่ข้าวคุณงานพระธาตุนาดู ยังจำได้ อายพา เที่ยว และจากมาไกล หลายหอยเลี้ยวโอ้ โอ้ ยใจยัง เกี่ยว เจือบ่ลืม โอ้ยเด้นอ โอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย โอ้ย ละนา เล่นเบียดใส่หอดแม่ล่ำบัดนี้แม่เกินบัดนี้